ไปตามน้ำตาม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับเขามาเขามาติดตามลุงน้อยตามฮอยอีสาน มื้อนี้เจอกับลุงน้อยคือเก่าแล้วครับ ก็ลมแห้งนี่มื้อนี้พี่น้อง ลมแห้งแห้ง แต่ว่ามื้อเช้าพญาขอมว่า ไปอีกเถอะเว้ยมื้อนี้ว่าซั่นหนาวหนาวก็ ก็ไปแล้วว่ะ ผมก็เลยว่าเอ้ามันบ่หนาวบ่พญาขอมเจ้าเจ้าแห้งหนาวเป็น หนาวก็ไปแล้วว่ะ เราอยู่บ่ได้แล้ว <laughs> ก็สิไปไหมแถวเก่าพุ่นล่ะครับ เอ่อหัว วังแม่บออยู่แถวนั่นแต่ว่าวังแม่บออาจสิลงบ่ได้ครับน้ำมันเลิกแห้ง ก็สิเอาอยู่แถวๆนั่นล่ะครับแถวเก่าเฮานั่นล่ะสิไปไหมเพราะว่าหม้องนั้นน้ำตื้นกว่าหมู่ครับหม้องอื่นก็บ่ น้ำยังเลิกอยู่ก็ตึกได้ก็อยู่แถวๆนั่นล่ะ ครับ พญาของก็ดีทานล่ะครับ ไปไปเจอกันอยู่ไม้พุ่นล่ะไม้ว่าพุ่นล่ะครับ ไปพี่น้องไป ลุยกันมื้อนี้สิมานบ่มานจะลุ้นกันครับ ไป พี่น้องฮอดไม้แล้วครับ
ถึงแล้ว
พญาของก็เรา ของเขาหอย
ถึงแล้วมองหมายแล้ววันนี้
ไม้เก่าแล้วครับนี่
โอ้ยอีกแล้ว
แต่เรายับยับลงมาอีกขึ้นมาอีกน้อยหนึ่ง ห้องนี้ว่าเดี๋ยวเอาครับ วางแถว มาสอง ทรราช เซียนกี่ก็บ่มา คุยกันอยู่บุเช้ากับเซียนกี่เพิ่นบ่มาครับเพิ่น
เขาว่าไงเขาทำงาน
เพิ่นว่าเพิ่นขายเฮ็ดกับข้าวขายของอยู่เพิ่นบ่ได้มา ไอ้ความก็ หงุดหงิดเพิ่นบ่ได้มาว่าว่าลมมาได้ก็มาที่พี่น้องเด้อ
มาอีกคุยกันมาอีก
ผมก็นายแล้วอยู่ แต่ว่าผมยังส่วนบ่ได้เด้
ได้ไม่ได้นะ อะไร
ส่วนก็มาโลด <laughs> ส่วนบ่ได้ผมตึกแหมากคัก
เอาเลย เอาไปแล้วเอานั่นหน่อย
หยุดบ่ได้เห็นบ่
หยุดไม่ได้เลยยายมันเงียบแต่ว่าว่าหยุดก็หยุดบอกกันเลยว่าต้องมาแล้วพวกนี้ไม่ต้อง
เออ ต้องบอกกันเนิ่นๆว่า
ให้แล้วกันไว้เลย
เออ
ยังมาอย่างวันนี้ว่าพวกนี้ไม่ได้มาก็บอกกันเลยบอกกันเลยซะจะได้ไม่ต้องลำบาก
ยังบ่ได้คือต่อ
เออ เนี่ยอะไรเงียบมิงไว้เมื่อวานนี่เงียบมิง
<laughs> เออ
อ้าวนี่อะไรล่ะมันจะมาจริงไง
รอดไป เวลามันเขาตรงหรอก
มันก็ถามเลยว่าตรงนี้
เลิกวะ
ฮะ
เลิกวะ
เพิ่งแล้วตู้
ของยัง จะมาของกัน
เขายังซื้อมาสองขวดสามขวดเองเลยเดินหนี้มัน ซื้อยาก บางทีก็ดินเหนียวเว้ย ดินเหนียวดิ ติดงานหัว
ต่อมันเหนียวด้วย
ติดบนก่อนแม่ เหนียวดอกโต๊ะเอาหนึ่งอย่างเลย
เอาเลยบ่
เฮ้ย
มีว่าเขาว่ามันดี
ตัวกินดำ
ผมดี ดีป่ะ
เนี่ยหกหก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อยู่ครับ ทำเนี่ยลึกเลย ทำนั่นดิ อ๋อบอกอะไรอยู่เนี่ย กีรุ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 ตดโอ้โห เราจะดูจะหนู เอาอยู่โทรทัศน์ โทรทัศน์เขาออกข่าวอยู่ โอ้โหไปว่าอะไร รุกีรุกีรุกีรุตด ไหน
อ่ารุดมือ
อ่าน่าน่าน่า
มามาอย่าบอกเสือกมา เสือกมาบอกอย่าบอก
ไหน
มันช่วงเลย มันลื่นขึ้นเลย
ฮะ
มันเป็นมึน
ก็ไผ่มันจะมาแม่มันก็บ่นแท้ก็ไผ่
ไปซื้อเอา
ฮะ
อยากซื้อก็ไปซื้อเอาของมัน
ไผ่เนาะมันก็ยากเลยเนาะ
กันเลยข้อแห้ง
ไม่ใช่แต่มือกันไว้เลย
บ่ได้หามเลย
ยากอยู่
ไม่อยากของ เงียบเสมอ บ่เต้นบ่ดีดบ่ดังเลย
ตกมามันยังไง
ฮะ
ก็มันพ่นอยู่
มันอักเหรอ
อืมมาก่อน นะ
อ่าลองดูเต้นบ่เต้นก็ลองดูมื้อนี้ อักบ่
อ่า
อู้อิหยัง
มาแล้วเนาะโอ้ยจะไปรู้อะไร นี่แหละเดี๋ยวนี่วันนี้นะ
เดี๋ยวจะสิใส่บ่ถุงเขียวปลาเต็น เขียวปลาเต็นสิใส่ อุ้ยฝุ่นบ่ยังของ นั่นนั่น
นั่นนั่น
นั่น นั่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
ไหน
เดี๋ยว ขึ้นแล้วบ่ เงียบมิ่งอีก
วันล้าไม่บ่อนแน่เนี่ย วัดนี้
ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกหน่อย <laughs> ตัวแรกแหกมัน บอด เอ้า ปลายังหนึ่ง ปลาต้ม เนาะ เนี่ย เด็ก เนี่ยมาสวบอยู่ เฮ้ยให้ปลาสลิด ปลาสลิด ปลาคอ <laughs> จะรีดกับปลาคอ
ได้บ่อยแต่ว่ามันเจอบ่อยแต่ว่าเองเป็นไงว่ามัน
ไม่เท่า
อืม
ใช่แล้ว บ่อนอยู่หลังเฮียกับบ่อน นี่มันปลายังบ่อน
ครับขอคนเดียวดิ
เออตัวงามอยู่ดอก
เอ้ยสิ
<laughs> ตัวงามอยู่ตัวเต้นไว้จัด ตัวเต้นอยู่ข้าง
เฮ้ยจะไง
มันบ่อนบ่ บ่อนอยู่
คนตรงนี้เองหยอก
ใส่หลดดิ
คนจบ คนมัน
อ้าวเดี๋ยวพ้นแล้ว
คนแล้วคนนึงแล้ว
พ้นแล้วเดี๋ยวพ้นแล้ว
คนนึงแล้วคนนึงแล้ว
ตัวเราพ้นแล้วตอนนี้
โอ้ยของกันอยู่ตรงนี้เนาะ จมน้ำเลยมันเลื่อนไปยังไงค่อย ตายหมดมือ
เดี๋ยวมันหลุดมือเด้อ เดี๋ยวพ้นเดี๋ยวพ้นเดี๋ยวมันหลุดมือเด้อ เขาของวันใดได้คือว่า
หลายมันออกมาขังน้อยมันอยู่ในกลางหลายจักทีไหมน่ะท่าน ทำเห็นหลายจักทีไหม
โอ้ นั่นนั่น
น่า
ใส่มาไหม
ไปทางไหนล่ะ ตามไปไหน
ปลาลงก็มองเลย
นั่นนี่ ไปถึงมัน
ล่างแน่ล่ะคือว่าอิหยังนั่น ยาบ่
ฮะ
ยาบ่หรือหยัง
อืม
ยามาพร้อมบ่
เรือ เรือก็มี ยาเก็บปวดสองสามเม็ด เม็ดเดียวยังไงแหละ อันนี้มีแต่คนดอกกัน ใส่มันใส่ผงมันเป็นผงผง เป็นผงผงแหลมหน่อย บอกพูดไปไป
เออล้าง
โอ้เจ็บตีนเจ็บตีนเท้า
ต้มปลาสลิด ต้มปลาขาว เอามาหอดเลย
ทำไมนะผมไม่
ต้มต้มหอย กับปลาแก้
นั่นแน่
นี่ไปหลังรีสอร์ท หลังรีสอร์ท งานที่เก่งมาเอา บ่หาวเลย ว่าน
เห็นไฟใจยังไงเปลี่ยนนี่
มันมีเพียครับ พี่น้อง กินข้าวแล้วขี้ข้านเด้อบัดปลาบ่มีครับ มึงว่าแย่ขอมนั่งโจโคอยู่ขี้ข้านลงเอาฮอด
ฟ้ามันมีเลยวัน
ขี้ข้านลงเอาฮอดแหว่าซั่น
อันห่อนะ
<laughs> กินข้าวแล้ว ยายไปพักกันเมื่ออยู่ครับเพราะว่ามันบ่มีปลาครับมันบ่ได้ปลาอีกอย่างหนึ่งมันหนาวหนาวมื้อนี้หนาวหนาว ก็มีแต่ผู้ขี้ข้านกินข้าวแล้วก็ขี้ข้าน มันบ่ได้นะมันก็บ่แม่นแนวอื่นดอก ครับก็สิเมื่อล่ะครับก็เดี๋ยวไปเบิ่งปลาก่อนว่ามัน มันได้หลายปานใด นี่ครับพี่น้องผลงานมื้อ
อืมงานกันนี่
<laughs> ของลุงหน่อยเด้ปลาคอสามสี่ตัวนี่เนาะ เดี๋ยวว่ายังขอมเดี๋ยวปลาคอสามตัวงามๆครับ
อ่า
คุณปลาเต้นเรา
เออเต็มตัวหนึ่ง
เอออ่ะ เดี๋ยวปนแต่แกงนี่ครับแกงใส่บักไม้ พี่น้องก็สิเมื่อแล้วล่ะครับ ก็บ่บ่บ่หมานมื้อนี้ครับ ก็ได้ซ้ำพอได้ปนอยู่ดอก นี่พ่อแม่ของก็เก็บของแล้วครับ ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามลุงหน่อยตามฮอยอีสาน
โอ้ยนี่นี่
ติดตามลุงหน่อยก็พ่อแม่ขอมก็ ให้พี่น้องอย่าเฝ้าเบื่อลุงหน่อยก็พ่อแม่ขอมเด้อเพิ่งเริ่มฤดูกาล มื้อนี้บ่หมานมื้อนี้แหละตึกแหตึกแหกับมื้อใดมื้อบ่เนาะพี่น้องมื้อมื้อนี้บ่หมานก็บ่เป็นหยังครับมื้อรุ่นก็จังว่ากันใหม่ ก็ ยังเจอกันใหม่ครับโอกาสหน้าคลิปหน้ายังเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ